ปี๊บ
สาวนวลสาวนวลกับสาวบัวกินข้าวแล้วบ่
ไปทางรถ
ยังหั้นแหล้วนี่หิวอยู่นี่กินกับหยังนี่ต้มเป็ดหรือต้มไก่
อันนี้ก็ยังบ่มีของกิน
บ่โอ้ยสะ
ยังบ่ได้เฮ็ดข้าวแลงบ่
มีแต่แจ่วปลาแดก
บ่ได้คิดอยากเขา
เออถ้าต้มเป็ดต้มไก่นี่พากันนั่งท่าได้นี่เนาะสะว่าเออ
ถ้าเราบ่ท้อ อั่น อิหยังวะ ตัวเราอะ
หยังก็
เราไปเรือนแม่บุญเดะ
จะไปยังเออลืมถาม
เออ ไป ไปฟ้อนหมอลำ
โอ้ไปพ้อนหมอลำ
ลืมเอาสิ้นเมือเดะ
บ่
โดย
อืม
เฮ็ดได้ไดสบาย
เราก็นึก
นุ่งชง
เราก็นึกว่า
ส่งขาเครื่องพรเลย
บ่
เฮ็ดได้ไดซะ
แม่ แม่บุญเอาสิ้นให้นุ่งกับเสื้อ
อื ม
อืม
บัดแล้วไปนุ่งเพราะว่า สิ้นเพราะว่าสิใหญ่กว่าแอวบัดนี้
เอ้าคือว่าซั่น
แล้วไงตัวเองล่ะไปมักอันนี้เนาะ มักแบบนี้เดะ อันนี้เดะ
อืม เฮ็ดหยังบัดนี้
จะเมื่อนอนคืนบ่
โดย
อืมตั้งเมื่อดิ้นบุญนี่
โดย ไปฟ้อนอยากฟ้อนรำวง
เออ เอ้ยอยากฟ้อนรำวง
อยากฟ้อนรำวง
บัดไปฟ้อน
ว่าซั่น กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาผมมาพอสาวนวลมื้อนี้เนาะก็ช่วงอ่าเวลาสี่ค่ำๆเนี่ยจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สี่โมงกว่าๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะห้าโมงยังแล้ววันนี้ก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องเมย์น้องไม้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าพ่อทางสาวบุญเพิ่นอยู่ผู้บ้านอ่าต้นกระทันเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ถามเพิ่นว่าทางน้องเมย์น้องไม้ได้กลับมาบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางสร้างเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้ทางน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโดยอาจสิติดธุระหรือว่าไปเฮ็ดอ่าเวียกเพิ่นอีกบ่อนทางหนึ่งเนาะเอ้ามื้อนี้ก็ทางสนวนก็เลยเข้ามาสิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นหั้นละพี่น้องเอ้ยไปลิ้นไปหัวไปทายไปถามคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้เข้ามาหาน้องเพิ่นมื้อสองมื้อแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาวันนี้ก็มือที่สามพ่อพี่น้องเอ้ยเจอหน้ากันคือเก่าเนาะโดยอาจังใดก็ไปหับไปส้มพร้อมกับสาวนวลเลยพ่อพี่น้องเอ้ยทางน้องเมย์น้องไม้เพิ่นเฮ็ดหยังเด้ช่วงอ่าแดงๆหรือว่าอากาศเย็นๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าจังไรก็ไปลุ้นไปส้มพร้อมกันพ่อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ได้เข้ามาหาทางน้องเพิ่นโอ้อ่าโตทานไม่ตู้เนาะเอาไว้คักอะดีอันนี้อืมเฮ็ดหยังเด้แม่ตู้เอ้ย
โอ้ยนี่นี่
อืมสบายดีเด้
สบายด
อ
ี
สารหยังน้อ
โอ้ยพื้นอะไรชานสวิงนี่
โอ้สารสวิง
ได้ยุ่งคือยุ่ง
มันยุ่งบ่โอ้ยมันนั่นนั่นแล้ว มันเสียตรงเสียหยังมันแหละ
ยุ่งเอ้ยบ่มีแพทย์
ฮะ บ่
ก็ยัง
<laughs> เออผู้ทางน้องเมย์
ยุ่งมายังมายัง
โดยสบายดี โอ้แมวตัวใหญ่แท้น้องเมย์นี่ ตัวผู้คือตัวแม่นี่ เออ อ้าโธ่เนาะมื้อนี้คือมาแต่เว้นแท้อีหล่ะมื้อนี้
มื้อนี้ช่าง ก่อสร้างเพิ่นบ่ได้มา
โอ้พ่อสร้างบ่ได้มา
โดย มื้ออื่น
มื้ออื่นเพิ่นมา
โดย
โอ้ถือว่าสร้างบ่ได้เฮ็ดเวียกมื้อนี้เนาะ
โดย
อืม ยังบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้ออื่นเริ่มใหม่หรือว่าเพิ่นไปเฮ็ดบ่อนใหม่บ่ล่ะ
มื้อ มื้อนี้เพิ่นพัก
โอ้พักผ่อน
โดย
เมื่อยเนาะเพิ่นก็ได้
โดย
ว่าแหละ ยืดเส้นยืดเอ็น <laughs> อาเจ้าเข้ามาจักโมงซะนี่
เข้ามาอยู่ <laughs> สามโมงบ่
โอ้สามโมงออกไปเฮ็ดหยังซะสร้างบ่มา
ออกไป อั่น อนามัยเรือน
โอ้แล้วไสแน่
เก็บขี้เหงื่อแล้วก็
ห้องน้ำแล้วแหละ
ยัง
ยัง
โดย
ยังบ่ได้ก่อบ่
ก่อแล้วแต่
สบายดี
อื
ว่ายังบ่ทันได้อันนี้
เด้อแม่ตุ๊
ม
โอ้สบายดี
เฮ็ดหยังอะคือยุ่งแท้อะนะ
โดยโดย
อ้าวยุ่ง บอกบ่ได้
<laughs>
ฉันจะวิ่ง
เฮ็ดชานชะวิง
สานสวิงซะแล้วเนาะ
สบายดีน้องละ
ฉันจะวิ่ง
โดยสบายดี
น้ำจะบกแล้วก็ได้ช้อน
อืมว่าสิออกไปอยู่บ่อนดินใหม่พู้
แล้วว่ากลับมาแล้วเนาะ
เออทางช่างเพิ่นบ่มาบ่
โดย โดย เพิ่นพัก
เออ
อืม
งบบ่เข้ามาบ่หรือว่าจั่งใดน่ะ
มีอยู่ แม่บุญ
อืม
แม่บุญเลามาแจ้งมื้อวานนี้
อื
อืมเฮ็ดหยังต่ออีกล่ะ
ม
คือว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดห้องน้ำ
อื
โอ้เฮ็ดห้องน้ำต่อ
ม ขุดแล้วล่ะบ่
เพิ่นแล้วแล้ว เพิ่นเอาท่อลงแล้ว
อืมถมเรียบร้อย
โดยเอ้ย
รอแต่เฮ็ดทางใน
<laughs> ว่าสิไปถมแล้วมื้อ มื้อแลงนี้นะ
เออ
ก็เลยว่า อือ ต้องเบิ่งมื้ออื่น
กลับมาก่อน
เอาเป็นมื้ออื่นอีก
โดย
อืม
มื้ออื่นออกไปบ่มื้ออื่นนี่
โดย มื้ออื่นออกไป
อืมให้อีกผู้หนึ่งเด้ซะ
อือ
หึ
ทางน้องไม้
บ่รู้
จะไปทางใด
อืม
<laughs>
หาลิ้นบ่
ไปหาตากปีก <laughs> อ่าฮุบปีกไว้เหิงแหน่ไปหาตากปีก
<laughs>
<laughs> ไปหาแบบสบายตาแหน่จักหน่อยเฮ้ยเออ
อืม
กินน้ำหมู่น้ำคู่แถวนี้แล้วบ่ล่ะอืม
โดย
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ตอนเที่ยงนั้นยัง
อ้าตอนเที่ยงยังอยู่ว่ะแม่ตู้
สิค่ำเดะ
บ่คิดยากเพิ่นว่า
อื ม
ก็บ่คิดยากก็กินในห้องกระเพาะเด้อว่า
แม่นกระเพาะขึ้นได้น้องเม
เจ็บขึ้นมา
เฒ่า
ย์
แล้วยากลำบากอีกเด้เนาะ
แม่เฒ่านี่คันว่าบ่อยากก็กินคำสองค
อืม
แม่นแม่น
ำพอได้ห้องท้อง
บ่อยากก็ต้องกินพยายามกินเด้
เจ็บกระเพาะ
ค่ะ
สุขภาพ
ได้เนาะ
โดย
บอกแต่น้องเมย์สาวนวลให้กระติกพลาดแต่เช้าหังกินกินนี่ล่ะ <laughs> อา อืม ช่างบ่ได้ไปเวียกก็ได้เข้ามาติ อ้าว มื้ออื่นเพิ่นเริ่มใหม่ล่ะเอ้ย
โดย โดย
ไปบ่ช่างมื้ออื่น
มื้ออื่นน่ะสะ พ่อช่างเพิ่นมา
อืม
อืม
มื้อนี้เพิ่นพัก
อ้าว บ่ได้โทรเช็กหากันบ่ซะ
พ่อช่าง
แม่น
เพิ่นเว้ามื้อวานนี้
โอ้เพิ่นว่าว่านนี้
อืม
แต่ว่ามื้อนี้ออกไปซื่อ
โดย มื้อนี้น่ะออกไปเก็บขี้เหงื่ออยู่บ่อนห้อง บางเทื่อเพิ่นสิเทพื้นบ่
อืม
อืม สิเทพื้นบ่มื้ออื่นน่ะ
โดย พังเบิ่ง
โอ้โอ้
<laughs> ก็บ่รู้นำ
แต่เราไปเก็บกวาดไว้ก่อน
โดย
โอ้ สิเทพื้นก่อน แต่ว่าฉาบทางในข้างนอกนี่ยังบ่ได้ฉาบบ่ล่ะ
โดย ยัง
ปกติเพิ่นก็สิฉาบข้างในข้างนอกก่อนแล้วเพิ่นจั่งเทพื้นเดะ
อือ
หรือว่าเพิ่นสิเทพื้นก่อนบ่เนาะ
<laughs>
<laughs> ยังบ่แน่
พังเบิ่งนี่แหละเนาะ
อืม
โอ้ยมันชาติดีเนาะมันก็ดีเนาะ
โดย
เอ้า แม่ตู้ก็ได้เฮ็ดจั่งใดให้มันตกโต่งบาดนี้ <laughs> ฮะ
อ้าวโอ้ย
ยากก็บ่เฮ็ดแหล้วแม่
อืม
มีมีบ่เนี่ยปี๊ด
<laughs> สาวนวลสาวนวลกับสาวบัวกินข้าวแล้วบ่
ไปทางรถ
ยังหั้นแหล้วนี่หิวอยู่นี่ กินกับหยังนี่ ต้มเป็ดหรือต้มไก่
อันนี้ก็ยังบ่มีของกิน
บ่ โอ้ยสะ
ยังบ่ได้เฮ็ดข้าวแลงบ่
มีแต่แจ่วปลาแดก
บ่ได้คิดอยากเขา
เออ
ถ้าต้มเป็ดต้มไก่นี่พากันนั่งท่าเดะนี่เนาะ สาวบัว
<laughs>
<laughs>
ขึ้นเรือนใหม่แล้วจั่งกิน
อิ๊ พี่น้อย บ่ ขึ้นเรือนใหม่บ่
โดย
ขึ้นเรือนใหม่ก็เอาตัวบักสี่ตีนพู้นแหล้ว
<laughs>
<laughs> บ่เอาแล้วสองตีนน่ะ
มีตัวมีปีกแล้ว
บ่ โอ้ย มันต้องได้หลายโตเดะตัวน่ะ อา
ตัวอั่นมันอยู่ในน้ำเดะ
อืม ปูปลานาน้ำ
<laughs>
<laughs> จั่งใดก็ได้บ่เป็นหยัง ขอแต่ว่าได้ขึ้นได้อยู่เนาะแม่ตู้
แม่น
เออ ความกินความอยู่บ่สำคัญดอกล่ะเอ้ย ขึ้นอยู่กับน้ำมกน้ำใจ
โดย
ฮอดจอดถึงก็มาคือเก่า
อือ
ถ้าบ่ฮอดเอื้อยก็บ่กล้ามาเดะ
<laughs> มา
เนาะสาวบัว
แม่น
เกรงใจแล้วเว้าฮอดมื้อกินมื้อขึ้นบัด โอ๊ย อยู่อยู่ก็มาบ่หาก็มา
แต่ว่าบ่
เพราะว่า
แต่ว่าบ่สิปะน้องปะนุ่ง
แหน่ บ่ปะถ้าฮอด
พี่หลอกได้ปะ
อืม
<laughs> ถ้าฮอดน่ะบ่ปะแม่ตู้เอ้ย
ไปผู้เดียวบ่กล้าไปไปก็คือชาวนวลนี่ก็มาเป็นหมู่
แม่น แม่นแม่น
มาผู้เดียวก็ย้านจองลังได้
แม่น ย้านแหล้วเนาะ
จองบ่เห็นนะ
<laughs>
เอามาวันมาเมื่อมืด
ขึ้นตอนใดสงกรานต์บ่
ยังบ่รู้เทื่อ
เออ ขึ้นสงกรานต์ข้อยสิหาขี้ตมแถวนั้นเนาะ ลูบหน้าเจ้า บ่เอาดอกแป้งเนาะสาวบัว
<laughs>
มันคุไว เอาขี้ตมเหนียวๆโลด
ขี้ตมบัดมันกล้ามเดะซะ
เออ
มันจังบ่เปิงครีมเนาะ
<laughs> แม่น มันจะบ่เปลืองแป้งเปลืองครีม <laughs> ม่วนเดะขึ้นสงกรานต์ขึ้นเรือนนี่ คักคือหยังนี่
บ่ได้ไปหาหน่อไม้มาแกงเนาะ
มันบ่มี
หือ
อืมฝนตกเทื่อเดียวนั่นเนาะล่ะ
บ่ได้ชุ่มบ่ซะ
มันตกตั้งแต่มื้ออั่นหมากม่วงเป็นดอก
เออ
อืม
เทื่อเดียว
โดย
เงียบกริบ
ตกก็บ่ได้ตกแรง ตกค่อยค่อย
ตกค่อยๆเนาะช่วงนี้เนาะ
พอดินมันดินลายเนาะ
โดย
ฝนตก
คนตกอยู่บ้านลูกแห้ง
ก็
แห้งเด้มีตู้เอ้ย
เออ
แห้งน้ำตะนกแกงพุ่นแหละช่วงน่ะ
ดิน
บัดอยู่พี่เพราะว่าบ่มี
อื
<laughs>
ม
อืม
แห้งคักอยู่
เออธรรมดา
ตกเทื่อเดียวนั่นแหละหนักที่สุด
อืม
โอ้ยหอมเด้หอมหยังเด้นี่
อืม
หอมกับข้าวก็บ่แม่นจักหอมหยังสิเย็น
หอมยังอะ
เอา
ๆหอมหยังน้องเมย์
บ่
บ่ได้กินบ่เอ้า
<laughs>
สะบัว
จักแหล้ว
เอ้าข้อยได้กินผู้เดียวข้อยซะ
เออคือดังดีแท้คน
อืม
หอม หอมเหือเราบ่
อืม <laughs> โอ้หอมเหือน้องเมย์พอใกล้แล้วแบบนี้
สาธุอาบน้ำชักปีกี่อย่างนะ
ปะโธ่ว่าแม่ตู้อะ มันหอมอยู่เนาะแม่ตู้เนาะ <laughs>
หอมอะไรหอมอะไร
เอ้าหอมแบบน้ำอบน้ำหอมนี่แหล้ว
อ้าวคุณหอมหอมหอมยาวแท้
อืมหอมมาเป็นบทเป็นบาทนี่
อ้าว
สองเทื่อแล้วเด้นี่คือว่ามันกลิ่นมาแต่ทางนั้นบ่ล่ะ
เขาเจ้าเฮ็ดกินแหล้ว มันค่อยค่ำลงแลงแหน่เนาะ
บ่แม่นเฮ็ดกินกินแบบน้ำอบน้ำหอมนะสะบัวเย็นๆหอมคือดอกไม้ดอกหยังนั่นน่ะ
จักแหล้ว
อืม
ข้อยคิดว่าอั่น
น้ำหอม
โดย
มันหอมนะแล้วมันจั่งนอนหลับ
อืมหอมแรงอะดีหมุนคักบ่คัก
<laughs>
อืมบ่แอวบ่หยังเนาะตัวผูกอะเนาะ
บ่
คู่ชี้คู่
เงียบกริบบ่
อืม
ชันคู่ชี้คู่ชัน
อ้าวมีหยังเนาะบาด
เอ้า
อิหยังเดะบัดนี้
โอ
โอ้ยหัก้ยาดีอันไอ
เออ
อ้าวเฮายาดีไอสะบัวเอ้ยบาดหยังน้ออันแดงๆสะบัวซีมเมื่อกี้บ่จักอันนี้
<laughs> อา เนาะ ของมีแรงบ่นี่เย็นเย็นนี่
โอ
อ้า
ย
กะแล่มเด้อนี่
อืม
อยู่ อั่น ทางเรา
กระเด็มช็อกโกแลตบ่ล่ะ
ทางเราก็เอิ้นกะแล่ม
บ่
อืม
มักถั่วดำนี่
โอ้แซ่บเด้ถั่วดำ
อืม โอ้ ดังก๊อกก๊อกนี่
เคาะใส่หัววัดไปได้นี่เนาะ
โอ้
ขอสีเขียวสนน
แซ่บบ่นี่เบิ่ง
โอ้
ลองเบิ่ง
บ่ลองได้สะบัวกินอย่างเดียวได้เจ้านะ
อย่ากินเด้อสาวนวลเด้อ อย่ากินเด้อเจ้าเด้อ
ถุงยางก็กรอบได้
อันนี้นะ
ยำได้ก็ได้
อืม
อื
อืม
มเป็นอะไรบาดนี่
อย่ากินเด้อสาวนวล
บ่กินแล้วซีมเบิ่งคือเจ้าว่าแหล้ว
อย่า อย่ากิน มันสิเบิด <laughs>
อืม ไม่ธรรมดาเนาะน้องเมย์
<laughs>
อืม ถั่วดิน บ่แม่น ถั่วลำ ผ่านอยู่ เทื่อหน้าสิมาอีก
หึ ผ่าน
ผ่านผ่าน
ผ่าน เออ โอ้ นึกว่าฝานนะเจ้าเว้า
บ่แม่น
อืม <chuckles>
ผ่าน
อืม
อืม
เว้าอีหลีเด้อสาวนวลเจ้าอยากกินเด้อ
เจ้าอย่าชมเก่งได้เจ้าอะไร
สาวนวล
ฮะ
ถ้าเราบ่ท้อ อั่น อิหยังวะ ตัวเราอะ <laughs> เราไปเรือนแม่บุญเดะ
อิหยังก็ จะไปยังเออลืมถาม
เออ ไป ไปฟ้อนหมอลำ
โอ้
อืม
ไปพ้อนหมอลำ
ลืมเอาซิ้นเมือเดะ
บ่
โดย
อืม
เฮ็ดได้ไดสบาย
เราก็นึก
นุ่งส่ง
เราก็นึกว่า
ส่งขาเครื่องพร้อนเลย
บ่
เฮ็ดได้ไดซะ
แม่ แม่บุญเอาซิ้นให้นุ่งกับเสื้อ
อื ม
อืม
บัดแล้วไปนุ่งเพราะว่า ซิ้นเพราะว่าสิใหญ่กว่าแอวบัดนี้
เอ้าคือว่าซั่น
แล้วไงตัวเองล่ะไปมักนี่เนาะ มักแบบนี้เดะ อันนี้เดะ
อืม เฮ็ดหยังบัดนี้
จะเมื่อนอนคืนบ่
โดย
อืมตั้งเมื่อดิ้นบุญนี่
โดย ไปฟ้อนอยากฟ้อนรำวง
เออ เอ้ยอยากฟ้อนรำวง
อยากฟ้อนรำวง
บัดไปฟ้อนเพราะว่าซิ้นบัดนี้สิเหี่ย
ว่าซั่น อ้า
ไปหยิบซิ้นใหม่บัดนี้
โอ้ยเนาะคือบ่เอาเข็มขัดขัดเอาโลด
อืม
โดย แม่บุญว่าสิหยิบให้ แต่น้องเมย์ว่าบ่หยิบก็ย้าน ย้านแบบ ย้านมันเป็นแบบมันหมดเพลงหั้น
โอ้ยเนาะจักรอบนะ
สาม
อืม
ป้าสามรอบ
เหมาเลย
สิหลายเด้บ่ลงไปเบิ่งเนาะบ่บอก
ยังบ่รู้เดะ เขาว่ามีบุญบ้านโพนสิม
อืม
มื้อใดล่ะ
ไปนอนพักเรือนเราเด้อ
มื้อใด
มันยังบ่รู้
ว้ายเฮือนจะยังบ่แล้วสิไปฟักอยู่ไสแล้วบัดนี้นอนพักก็นอนตูบบ่
บ่ ถ้าเรือนแล้วหั้น
โอ้โอ้โอ้ได
ก็สินอนตูบก็น้อนเด้ บ่ดิ
นอนตูบแล้วเว้าขาขึ้นห้างลมพัดเย็นจ้อย
บ่เมื่อวานนี้เกือบเลย
จ้อย เป็นหยัง
ลมบักแรงแรงหนึ่งเกือบพากระตูบไปเลย
อื
อืม
มลม
คือว่าแหละวานนี่ลมเนาะ
ลมคือฝนสิตกแม่นบ่
มันสิตกก็บ่ได้ตกเดะ
ก็นั่นแหละ
อืม
เสียดายแหล้วว่าสิอยู่โดย
คือฝนสิตกแต่หากบ่ตก
ยังตกมาอื่นบ่
ถ้าว่าอั่นเจ้าเมื่อแต่ละรอบแลงจักโมงจะเมื่อฮอด
พอดีค่ำ
ได้บ่หกเจ็ดโมงแลง
แม่น เจ็ดโมง
อืม
ฮอด เมือพร้อมแม่บุญ
อืม
อืม
ตอนเช้าเพิ่นบอกว่าอั่นสาวนวลว่าอั่นน้องเมย์น้องมายอยู่เรือนแม่บุญเพิ่นว่า
ชำนี่ชำนี่แล้ว ชำนี่แล้ว เขาน้องเมย์เมื่อน่ะ
อืม โอ้ออกเมื่อส่ำนี้
อืม
แม่นมาแต่ดินเพิ่นเด้
พอดีอาบน้ำพอดีก็อยาก
ก็พอดีเมือ เมือพร้อมกันกับทางสาวบุญ
เออแม่น แม่น
อืม
อืม
ก็ชำนี้
เมือแล้วก็เมือญ้อนเยาะญ้อนย่องอยู่พู้น
จักของเขา
โอ๊ยเมื่อคืนนี่แบบมื้อ มื้อซืนนี่กลางคืนน่ะ ถ้ามันบ่คาหนาว อยู่แหละ
อยู่
มันหนาว
อืม
อืม
นอนก็หลับอีก
มันลมได้มื้อน่ะเนาะมื้อบุญค่ะ
ลมอยากสิแบบ หนาวหนาวแหน่ร้อนร้อนแหน่
ข้อยก็เมื่อยสะบวยคิดว่าสิลง
สะ สะสมกันพอดี แบบเราบ่ได้เปิดพัดลม
เลาะดิ้นอยู่
โดย
แต่มัน
พอดีห่มผ้าคัก
รู้สึกแบบหนาวหนาวมื้อน่ะ บ่แล้วตื่นมาบัดมีคนนั่นทางข้างบ้านเด้บ้านใหม่
อืม
เพิ่นเสียชีวิตเนาะ
อ
เพิ่นนอนนอืนไปเลย
ม
อืม
เอ้า
อยู่เรือนขาวเด้เรามาเรื่อยๆเด้ข้างเรือนข้อย คนจ่อยๆเด้เรามาห้องห้องอธิกรรมเด้
อืม อืม
เราเสียแล้วได้นะ
บ่
แม่น
เสียมื้อใด
ผู้หญิงบ่
ผู้ชาย
อืม
คือนอนอยู่เถียงนานี่แหละนอนหลับไปเลยว่ะ
อืม
อืม
ตอนเช้าเรามาอยู่กวาดขี้เหงื่อใบตองอยู่ห้องการศิกรรมบ้านโคกบัดเมื่อตอนแลงตื่นเช้าเจ็ดแปดโมงหัวเราเสีย นอนนาผู้เดียวว่าได้ยินเขาเว้า
อืม
บ่เป็นตาได้
แม่นแม่น
คันนอนก็มีลูกมีเต้าสักคนหนึ่งไคแน่
แม่น
เป็นหยังนอนนา
นอนผู้เดียวบ่ได้
บ่รู้เด้อล่ะก็มีหลายเหตุเนาะถือว่าฮอดขัดฮอดคาวเพิ่นมาเอาไปสบายบ่ได้เจ็บได้ปวด
แม่น
จะไปเจ็บไปปวดแฮ่งทรมาน
โอ้เจ็บปวดทรมานเดะ
เบิดเงินเบิดคำแหน่
ถ้าเรานอนเรา
แม่น
ถ้านอนเราไปเลยน่ะไคแน่
ถือว่าคนมีบุญเนาะบ่ได้เจ็บได้ปวด แต่ก็ตอนแลงมื้อนั้นก็ลมลมทั้งหมาเห่าหมาหอนสนั่นพรั่นพืชอาจสิมาแบบเห็นแบบหยังหั้นแหละเราก็บ่รู้เนาะหมามันเห็นอยู่แล้ว
อืม
เราเคยมา
เอ๊ะสบัว
โอ้จะจิตใจกระเล็มแม่ตู้คักอะเนาะสาวบัวนี่
สบัวแล้วเนี่ยบัดนี้
โอ้อย่าอันแดงๆนี่
เออ อันละ ของข้อยเด้อน่ะ เจ้าอย่ายึกยักเด้อนะ
อา
<laughs>
หัวน้องเมย์ก็ได้แต่หัวได้เนาะ
ได้หยังแหน่กินแลงซะ หึ เฮ็ดแล้วบ่เตรียมแล้ว
ยังบ่รู้
ยังบ่มีหยังน้องเมย์ว่า
ยังบ่มีหยัง
มีจ้ำแจ่วปลาแดก
แม่น
บ่มีหยั
เท่านั้น
จ้ำแจ่วปลาแดก
งจำ
โดย
ปลาแดกก็เป็นโตบ่
แจ่ว
โดย
ปลาแดกตลาดซื้อ
อืม
อ
ไคดอกสัตว์เป็นืโต
ม
เรามาปิ้งมาหมกเอา
ปลาแดก ปลาแดกอันนั้นนะปลาแดกปลาซิวหั้นนะ
อืม
ปลาน้อยมาก็ตำหอกหอมใส่
อืม
อืม
บ่มีกินไปหั้นแหล้ว
กินแล้วน้องเมย์กระเพาะขึ้นได้
ไป
มีแต่ว่าบ่อยาก บ่อยากแหล้วเนาะ
เยี่ยมน้องเมย์ก่อนนะว่าพู้นล่ะมาแต่ทางบ้านน้องหมวยพู้นแหละน้องเมย์
โดย
ขากลับเลยแวะน้องเมย์ก่อนถามน้องตังอยู่นี่ว่าน้องเมย์บ่ได้อยู่ <laughs> อยู่เฮิงเติบนำหั่นน่ะสงสัยเพิ่นเข้ามาบ่หรือว่าแนวใด
เอาเขามา เอารถมาไว้พี้แล้วนะ
โอ้
เลาบ่เห็น
เราบ่เห็นเนาะ
เพิ่นบ่เห็น
โดย
อ้าวคือว่าแม่บุญมามาแล้วนะว่ะกำลังว่าสิโทรเลยว่าสาวนวลสาวนวลอั่นไปเมอยู่อยู่ว่ะ
คันบ่เอาหมากม่วงนำเพิ่นนั่น บ่ได้มาถ่ายเดะ เพราะว่าเพิ่นว่าบ่อยู่
แม่น คือว่าสิได้กลับ
ก็เลยสาวนวลเพิ่นเอาหมากม่วงนำเพิ่น
ก็สิย่างมาถามแม่ตู้อยู่แล้วก็สิเมือว่ะ
ออกปานนั้นมาแตนไปอนามัยเพิ่นบอกให้ไปรวมมื้อเช้านี้น้องไม้น่ะ
อืม
ไปรวมจนว่าสิบเอ็ดโมง
โอ้ เอ้าไปรวมอยู่ไสน่ะ
อ้าวเพิ่นอนามัยทางเด้ทางเข้าฮอดบ้าน้ธาตุบ่บ้านหลักสิบสองบ่
โอ
อืม
โดย
อันผู้เฒ่าหน่วยเพิ่นมาบอกจุเพิ่นมาบอกไปหมดบ้านหั้นนะ
อืม
แล้วไปอนามัยนำเพิ่น
อืม เฮ็ดช่วยเพิ่นเนาะ
แม่น แต่งเป็นเพิ่นก็พอดีสิบเอ็ดโมงมา
อืม
มาแล้วก็พอดีเอ้ยก็ไปไปไปว่าฟ้าวไป
โอ้สิบเอ็ดโมงนี่ถือว่าเราถือว่ามานี่ทันน้องเมย์อยู่ได้นี่
อืม
สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วเราลงไปอั่นหาน้องมวยเลยเนาะ
อืม แม่นๆ
น้องเมย์บ่ไปไปน้องไม้
โอ
ไปกับโมง
้ โอ้
และน้องเมย์น่ะท่าอยู่เฮือนหั่นนะ
อืม
แบบว่าเขาว่าเพิ่นไปทีละคนเฮือนละคนน่ะนะ
อืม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 
อืม
แล้วก็แม่ตู้ว่าเอาผู้หนึ่งไปแล้วก็ผู้หนึ่งอยู่หั่นนะ
อือ ๆ ๆ
เขาคันเขาไปหมดซองหมดชามก็บ่ได้แล้ว
แม
เขาก็เฮือนละคนเด้
่นแม่น แม่น
แม่น ๆ
หั่นนะไปอนามัยตามเถาะตามทางถนนหนทาง
กินกะแลม กินกะแลม
กำลังกำลังเบิดบีกหนึง
กำลังเบิดวิ่งหนึ่ง
โอ
อย่าได้น้องแมว
้ มีข้างในมีหยังอันนี้
น้องแมวอยากกินของข้อยแหละ
สะบัว มีหยังข้างในเจ้าคือหยำเอาหยำเอาโอ
ถั่ว ถั่วดำ
้ถั่วยิ่งกินยิ่งมันอันนี้
แม่น ยิ่งกินยิ่งมัน อัน
เอา
<laughs>
นี้ก็คือ
ดูเอาดู
อั่น
เออเอามึงดูว่า
กล้วย
กล้วยนึ่งเอา
ตัว
กล้วยนึ่ง
ดู
กล้วยนึ่งแล้วก็แช่แข็งเนาะ
แม่น
อันนี้มันเป็นหมักแดง
แม่น
หมากแตงบ่นี่
เอ้าแม่นบ่โอ้หมักแรง
หมักแดง
หมากกล้วยมันอิ่มเลยแหละแม่แหละแกะนึ่ง
ต้มอ่าซาบัวนี่โอ้ยเจ้าเนาะโอ้
แกะนึ่ง แกะนึ่งเลย
อืม กล้วยก็แซ่บ
แกะนึ่งเลยใส่ตู้
นึ่ง บ่ได้ใส่น้ำตาลบ่แม่ตู้
บ่มันกล้วยสุกแล้ว
อืม ก็หวานหวานในตัวเพิ่นเนาะ
ธรรมชาติ แม่นแม่น
อืม
อือ ๆ ๆ แซ่บอยู่ ผ่านผ่าน
บ่ได้ใส่น้ำตาลดอก
ผ่าน
คงกล้วยสุกแล้ว
น้อยเจ้ามาย่องของไล่หนีแล้วเนาะน้องเมย์
ทำผ่านบ่
<laughs> ดีแล้วคนสลาดย่องแซ่บบ่แซ่บเว้าฟานฟานคนสลาดย่องหมู่กินเป็นเอ้ยสาวบัวนี่เนาะเอ้าหยอกกันไปพ่อพี่น้องเอ้ย
อ้าว ชิมเบิ่งซะเนาะเด้ย
โดยโดยขอมกขอบใจมีตู้ละลายเพิ่นก็ออกมาให้ซิมพ่อพี่น้องเอ้ย
ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่งด
อา
ู
ของมักอยู่แล้วบ่สาวนวล
แม่นแม่นก็บ่ค่อยสู้กินค่อยนะ
กินคุมื้อบ่นี่เจ้านี่ ฮะ กินคุมื้อบ่เจ้า
บางเทื่อก็บ่ได้กินเลย แบบเราเจ็บคอ
อืมมันเย็นเนาะ
เออ
โดย
หยุดเจ้าน่ะหยุดบ่ผ่านเจ้าน่ะ
อืมอืมๆ
บ่ฟ้าวกิน เจ็บ อ่า เจ็บคอ ทางเอื้อยสิกิน
เจ็บคอเจ็บคอคือว่าแล้วมันก็เรื่อยๆอากาศช่วงนี้เนาะ
โดย
ฮะ
แม่น
อิหยังฮ้อง
คันคาก
ตกมันค่า
อ้าวฝนสิตกบ่แม่ตุ
โอ้ยห้องกูเทื่อ
อ้าว
อืม
หลาย
อยู่ทางไหนบาดนี่
หาเป็นตก ตามขี้นั่นมันชนเขาขี้ดินน่ะลูกบอลคุมมันยัง
ใช่ซะแม่ตุบ่ได้ยินเสียง
อยู่โอ้ยอยู่รุมอยู่พื้นมื้อแรงแล้วมันออก
อยู่พื้นนี่บ่ เออ เอ้า
อืม ว่านะมันมีอันก้อนหินก้อนหยังเนาะ
มันออก
ชุม
มากินจิโร่จินายออดออดยังคิดว่าอึ่งฮ้องเด้เนาะน้องเมย์
โดย
ฝนตกนี่บ่มีอึ่งบ่น้องเมย์แถวนี้
โอ้ยบ่มีนะบ่มี
บ่มีเดะ
อืม
ทุ่งนาก็น้อยน้อยดอก
อืม
บ่มีหนองทางนี้หั่นบ่มีบ่อนจับ
สิบ่
อืม
อึ่ง
เออ
อยากไปจับอยู่บ้านแม่บุญได้มีบ่
มันบ่คือแถวอันนั้น
มีแต่ไกลไปลงบ่ได้หลาย
ไกล
เออ
ไกลไกล
แต่ก็บ่พอสิได้ดอกเนาะสาวบัวมันช่วงนี้มันก็บ่อยากมี
แม่น
แม่น
มันบ่คือแต่กี้คนก็หลายของกินของอยู่ก็อึดอยาก
แต่เก่าเจอเดินสามฝนตกเถอะเนาะซ้ำสิกิน
แม่นเดือนห้าเดือนหกนี่โอ้ยซ้ำสิหามาแต่เก่าเดี๋ยวนี้ยากเด้หม้อต้มหนึ่งก็ทั้งยาก
หากินก็ลำบากเนาะ
แม่นแม่นเอ้าจั่งใดเฮาสาวบัวสิได้อำลาพาจากปะอีหล่าเด้อบัดนี้น้องเมย์เด้อ
สิได้กลับแล้วซะ แม่นมื้ออื่นก็เพิ่นก็สิไปดินใหม่
แม่นแม่นอ่ะหากินข้าวกินน้ำ
คิดว่าสิไปดินใหม่พู้นแหละทางเราก็ บัดว่ามากลับมาแล้ว
แม่น
ว่าสิไปเบิ่งเรือนเพิ่นเอาท่อเฮ็ดห้องน้ำแล้วบ่วะ
<laughs>
แต่ลองแล้วเออ
แล้วแล้วจักหน่อยก็แล้วแล้วน้องเมย์นี่
อดเอาเนาะ
โดย
บ่นาน
อดเอาถ้าว่าภายในเดือนนี้หรือเดือนหน้าเนาะถือว่าเสร็จเรียบร้อยสาวบัวข้อยว่า
อือ ๆ ถ้าว่ามีงบเข้ามาเรื่อยเรื่อยเนาะต่อเนื่อง
แม่นอุปกรณ์เข้ามาเรื่อยๆ
เป็นกำลังใจให้
เออ
อ่า จั่งใดก็
แล้วแน่นอนเนาะ
ทางเราก็สิได้กลับก่อนเด้อ
โดย
โดย
อ่ะสบายดีเด้ออีหล่ะเด
สบายด
้ออ่ะสบายดี
สบายดี
สบายดีทั้งแม่ตู้เด้อ
สบายดีเด้อแม่ตู้ สบายดี
โดยอ่ะโดยเพื่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางสนองก็มาเยี่ยมมายามหรือว่าทางน้องเมย์น้องไม้เพิ่นคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคล้ายๆคำลงแดงเนาะวันนี้ก็เข้ามาถามไทยเด้อว่ามาดินมาหัวนำเพิ่นอ่าเบะมาเยี่ยมมายามใกล้คำลงแดงใกล้อ่าสิได้กลับตาเมื่อบ้านเมื่อช่องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะจังใดคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี